นี่ครับเราอยู่กับ Honda HR-V รุ่นที่เคยเป็นยอดนิยม ก็หรือว่าเป็นยอดนิยมอยู่นั่นแหละ แต่ตอนนี้เขามีรุ่นใหม่แล้วเนาะอันนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ เมื่อก่อนเราจะเห็นกันเยอะมากนะครับ คันนี้ออกใหม่ๆ นี่เกือบล้านสองนะครับ วันนี้เข้ามาจัดเต็มเพิ่มออปชันให้เป็นแบบ gen ปัจจุบันก็คือเพิ่มจอ Android นะครับให้เป็นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับมาดูการใช้งานว่าทำยังไงติดตั้งแล้วสวยงามขนาดไหนไปครับผมภายในครับอันนี้จะเป็นจอ Android นะครับ โฟร์ เค ภาพชัดมากๆ ขนาด สิบ นิ้วเห็นไหมจะเป็น original มากๆนะครับมาเริ่มกันที่ฟังก์ชันแรกกล้องรอบคันเราติดตั้งเข้าไปนี่มาดูมุมด้านหน้าครับแล้วก็ด้านหลังด้านข้างลูกค้าเลือกแบบเป็น blind spot นะครับอ่า lane watch คล้ายๆ Honda พอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันก็จะตัดมาด้านข้างอย่างนี้อ่ะผมทำให้ดูเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับตัดภาพด้านซ้ายแล้วดูว่ามีรถอะไรมานะครับอ่ะด้านขวาก็ตัดไปด้านขวาแบบนี้นะครับมาพร้อมกับระบบนะครับบันทึกนะครับได้รอบคันเลยนะครับกล้องสี่ตัวนะครับเดินหน้าถอยหลังนี่ไม่ต้องกลัวแล้วนะตอนนี้นะครับแล้วดูกล้องถอยนี่ชัดมากต่อมาครับระบบความบันเทิง Entertainment นะเข้ามาปุ๊บลื่นๆเลยคันนี้เป็นจอ ทู เค RAM แปด ท็อปที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับไม่มีเร็วกว่านี้แล้วนี่เต็มจอที่สำคัญยังทำให้ระบบเสียงเสียงดีขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่า built-in ดี เอส พี ในตัวนะครับแล้วก็พร้อมปรับ equalizer ได้นะครับแบบเนียนๆเลยปรับได้เลยเสียงทุ้มเสียงแหลมแล้วจะย้ายไปตำแหน่งไหนได้หมดแล้วก็ยังสามารถเปิดดูสองหน้าจอได้หน้าหนึ่งเราจะดู YouTube อีกหน้าหนึ่งเรานำทางซิเอ้ยไปไหนดีนะเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเหมือนเดิมเลยรับสายวางสายได้หมดหรือว่าแอป YouTube ยังไม่เพียงพอเราก็สามารถโหลดเพิ่มเติมได้ใน Play Store นะครับตัวจอรองรับระบบ Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายเลยไม่ต้องเสียบสายให้เกะกะแล้วครับใส่ซิมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ได้หมดนะครับดูทีวีออนไลน์ครบถ้วนเลยในจอตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับเราย้ายแท็บเล็ตมาไว้ในรถเลยพร้อมให้ใช้งานได้ทันทีครับผมโอเคครับเรียบร้อยแล้วพาชมแบบทีเด็ดมากแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดตั้งระบบแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่ HR-V นะตั้งได้เกือบทุกรุ่นนะครับของรถยนต์ในประเทศไทยเราเราจัดเต็มให้ได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ